เรามาดูของข้างในกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร หนึ่ง สอง สามนี่ ได้สมุด enchant 2อันได้ฟาร์ม35สมุด enchant โอ้โหได้ดีนะ Best Blast Protection โอเค
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับรายการวาสโมกิ้งนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรครับ จะมาเล่น Thankcraft SMP กันตอนนั้นเอง ซึ่งก่อนที่จะทำอะไรขอนอนก่อนตอนนี้มันมืดแล้ว โอเค ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะมาทำกันนั่นคือ Fishing Farm นั่นเอง ซึ่งก็เราควรจะงงทำ Fishing Farm ทำไมอ่ะ คือมันไม่ใช่ปลาไม่ใช่เราจะทำทำไม ผมลง Data Pack ให้มันสามารถนั่นตัว <laughs> ให้มันสามารถได้พวกสมุด Enchant มาแล้วก็ถ้าใครอยากได้ Data Pack นี้ สามารถโหลดได้ที่เว็บไซต์ Vanilla Tweak มีแจก 1.7 ก็ใช้ได้ โอเค ซึ่งผมจะสร้าง Fishing Farm แต่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะสร้างตรงไหน คิดว่าจะสร้างข้างบน หรือว่าจะลงไปสร้างข้างล่างดี ผมว่าน่าจะเป็นข้างบนดีกว่า เพราะว่าสามารถเดินเข้าไปหาได้ง่ายๆเลย แล้วข้างบนจะสร้างตรงไหนดีล่ะ อาจจะเป็นข้างๆบ้านเห็ดเดียวได้นะ นี่คือบ้าน AFK นะ คือแบบว่า AFK อ่ะยืนนิ่งๆ แต่คราวนี้ไม่น่าได้ใช้แล้ว น่าจะใช้ AFK Farm Fishing มากกว่า โอเค ซึ่งผมจะวางดิน อย่างนี้ดีกว่า วางดินขึ้นไปหนึ่งบล็อก ดิน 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 ไม่มีดินแล้วเหรอ มีดิน โอเค ฟาร์มนี้จะใช้เป็นฟาร์มที่สร้างง่าย มันจะมีเวอร์ชันหนึ่งที่มันสร้างง่ายมากเลย แต่ความจริงแล้ว AFK Fishing Farm แบบได้ของดี 1.7 ก็ยังทำได้อยู่นะ แต่แค่มันต้องใช้ระบบเยอะแยะ ซึ่งมันก็คือมันต้องใช้พวก slime block ไม่ใช่ slime block slime ball พวกนี้ ซึ่งคือบ้านผมมีแต่ไม้ dark oak อะ จะหา slime ball ได้จากไหนอะ ยังไม่เจอป่า swamp เลย ผมเล่นมาเนี่ย ยังไม่เจอป่า swamp สักแบบ biome เลย เอาเป็นลง Data Pack ดีกว่า ซึ่งคนในเซิร์ฟก็อยากลงนะ ตอนแรกผมก็จะไม่เอาลง เพราะมันง่ายเกิน แต่แบบเอาลงมาเถอะ อย่างน้อยก็ฟาร์มหาของได้ง่าย โอเค เรามาทำฟาร์ม fishing เลยดีกว่า ผมปรับระดับพื้นที่เสร็จแล้ว ผมขอดูโพยกันว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง มันต้องใช้ trap door โอเคครับ trap door เหล็กก่อน ปึ๊บหนึ่งอัน แล้วก็ตามด้วยบล็อกเพลง บล็อกเพลงมันต้องใช้ไม้ปะ บล็อกเพลงต้องใช้บล็อกเพลงต้องใช้อะไรครับ ต้องใช้นี่ครับ ปึ๊บ jukebox ใช้อะไรครับ jukebox อ๋อ ใช้ไม้ ใช้ plank ใช้ plank กับ redstone ปึ๊บปึ๊บ โอเค note block ไม่ใช่ jukebox ไม่ใช่ jukebox โอเค แล้วก็ต้องใช้เป็น รั้วไม้ รั้วอะไรก็ได้สักอย่าง มีไหม โอเค มี แล้วก็ตามด้วย มันเรียกว่า pressure plate นะ pressure plate มันใช้ไม่ได้ เป็นไม้แล้วกัน มันสามารถทำได้ไหมโอเคได้แล้วก็ hopper สักอันมีไหม โอเคมีเหล็กอยู่โอเคเอาเหล็กมาแต่งก่อน หา เอาไม่ได้ครับกล่องมาเลยเหรอ ปึ๊บโอเคเอากล่องมา หนึ่งตัวครับ เอากล่องมาโอเคกล่อง อ้าวขาด แล้วเรียกจะค้ามสามอัน ปึ๊บ โอเคแล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว โอเคเรามาทำกันตรงนี้ดีกว่าต้องการน้ำด้วยน้ำ bucket อยู่ไหน ผมมี bucket อยู่ bucket เอานี่ โอเค ปึ๊บ วิธีการทำก็คือ ขั้นแรกเดี๋ยวไม่ได้ครับไอ้นั่น hopper แรกให้ขุดบล็อก ไม่ใช่ขุดบล็อกวาง รั้วหายไปไหนอ๋อ รั้วอย่างนี้โอเคแล้วก็ ปึ๊บ ก็วางน้ำใช่ไหมดูก่อนความมั่นใจ ไม่ใช่ วางเราจะสร้างฝั่งไหนดีหันหน้าฝั่งไหน เดินมาอย่างนี้แล้วก็มาโอเคตรงนี้โอเคซึ่งเราก็ต้องวางอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ตามด้วย อันนี้มันต้องถอยมาหน่อย ไม่มีขวานอีก ขวานอยู่ไหน ขวาน ไม่มีขวานครับใหม่ก็ได้เอามีขวานหินแล้วกัน โอเคเอามา ปึ๊บมัน วางดินอย่างนี้ ตามด้วย hopper วางไว้เอ้ยไม่ใช่ ใช่ไหม อ๋อถูกแล้วเมื่อกี้ผมวางถูกแล้วผมทำไมเนี่ย ดิน โอเคอย่างนี้ตามด้วย วางอย่างนี้ก่อนไม่ใช่วางรั้วไปสิ วางน้ำอย่างนี้โอเคแล้วก็ตามด้วย pressure plate อ้าว คิดว่ามันหายไปไหน pressure plate โอเคตามด้วย สิ่งที่เรียกว่า fence ไม่ใช่ fence iron trapdoor วางมายังไงดีวะมันต้องวางยังไงเนี่ย วางไว้บล็อกข้างล่างโอเคตามด้วย juice box อย่างนี้ใช่ไหม ลองเอา เบ็ดมาลองดูสิ เบ็ด ปึ๊บ <laughs> ผิดทางที่ว่า ผมวางผิดทางอ่ะ โอเค เราต้องวางงี้ ปึ๊บ โอเควางรอบนี้น่าจะถูกแล้วมั้ง ถูกแหละ โอเค นี่วางถูกแล้วลองที่ใช้ได้หรือเปล่า โอเคใช้ได้ ใช้ได้จริงๆแต่มันต้องไม่เข้าตัวมัน ผมลืมวางบล็อกตรงนี้ล่ะ โอเค โอเคซึ่งคลิปนี้ไม่จบแค่นี้นอนคลิปแค่นี้จะสร้างแค่นี้ก็จบแล้วเหรอมันเกินไปมันเร็วเกินไป ต้องใช้เวลาคุ้มค่าไงล่ะ ซึ่งเอาบล็อกเลย ไม่เราจะไม่สร้างดินผมจะเอาไม้มาวางไว้อย่างนี้ เพราะดินมันแบบมันไม่สวย ผมขอ สร้างเป็นห้องดีกว่า อยากได้ไม้ที่ไม่ใช่ dark oak อะ ไม้ที่ไม่ใช่ dark oak บ้านมีแต่ dark oak เนี่ยรอบตัวมีแต่ dark oak แล้วน่าจะมีพวกโอ๊กปกติหรือเปล่า มีไหม โอเคมีนี่อยู่ birch log เอาสร้างด้วยไม้ birch แล้วกัน โอเค เอาไป จะออกแบบที่ AFK ยังไงดี ซึ่งใช่เราควรจะ เราจะเอากล่องวางไว้อย่างนี้เลยไหม ถ้ามันเยอะเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนดีกว่าตอนนี้เอาแค่นี้ก็พอ สร้างเป็นห้องสมมติอยากได้ห้อง ไม่อยากให้มันดูใกล้แบบใกล้เกินไปเว้นมาสักตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยนี่จะดังเข้าปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 สร้างแบบ simple simple ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค วางตรงมุมเลยดีกว่า ตรงมุมใช้ dark oak log มันน่าจะสวยนะตัดกัน แล้วก็ลองดูซิน่าจะได้อยู่ ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละ ได้อยู่ที่ไปว่าไม่ได้ยาวเลยสูงสักกี่บล็อกดี โอเคนี่ก็เหมือนบ้านปกติเลยไหม นี่ฟาร์มแบบ AK Fishing จะแบบ คือมีฟาร์ม AK Fishing แต่ไม่มีบ้านนี่ก็ไม่เรียกบ้านนะเนี่ย โอเค เพราะว่า birch log ให้พอแน่เลยเอ้ย birch plank ไม่ใช่ birch log ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคก็เอานี้ออก โอเค ก็ประมาณนี้ขอกลับไปนอนก่อนโอเคกลับมาแล้วจะเอาเป็น อยากได้หลังคาเนี่ยผมว่า จะทำแค่บล็อกเต็มอย่างนี้แล้วนี่ก็เป็นแสงสว่างตรงนี้ก็เป็นแสงสว่างเพราะว่า น่าจะดีกว่านะถ้ามีแสงสว่างโอเคแล้วก็ ไปหากระจกกันดีกว่า ไปฟาร์มทรายทรายล่าจะมีอยู่แถวแม่น้ำ ฟาร์มทรายก่อน โอเค นี่ดูว่าจะได้ไหม คือผมโยนมา3รอบแล้วผมยังไม่ได้ลูกไก่สักรอบเลย ใครเชื่อไหมว่าต้องโยนข้างบนตอนนี้ผมก็ยังเชื่อนะว่ามันจะได้เพิ่มโอเคไม่ได้ โยนมา3-4รอบแล้วยังไม่ได้เลย ตรงนู้นน่าจะมีแม่น้ำนะผมจำไม่ผิดไม่ใช่แม่น้ำเลยมันเป็นทะเลทรายไหม อ๋อไม่ใช่มันเป็นพวกริมหาดทราย ชิวอยู่ริมหาดทราย ร้องไงให้ไม่ติดลิขสิทธิ์โอเคทรายมันต้องใช้ ผมจะขุดสักประมาณ1ชุดแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะใช้เยอะอยู่เพราะมันต้องทำข้างๆแล้วก็ทำหลังคาด้วยมันต้องใช้เยอะอยู่แหละ โอเคตอนนี้ผมก็เอาทรายมาได้แล้วตอนนี้ขุดเพลินไปหน่อยได้มาชุดอีกครึ่งนึงเลย เอากลับไปเผาที่บ้านดีกว่าเตาเผามีแค่ อันเดียวไม่นับเตาเผาที่เผาอาหารนะสโมเกอร์ ครับเตาเผาเพิ่มดีกว่าเพราะว่านะแบบจะได้รวดเร็วไง โอเคครับเตาเผาสักกี่อันดี มาเพิ่ม2อันแล้วกัน โอเคมีถ่านไหม โอเคมีอยู่ แบ่งเป็นสัก3ชุดอย่างนี้ ไม่ใช่3ชุดดิเรียกว่า3โอ้โหนี่เอาไม่ได้ โอเคแล้วก็แบ่งตายเป็นอย่างนี้อ้าวเฮ้ย ปึ๊บ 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 แบ่งเพิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคลองเผาแป๊บหนึ่งซึ่งเรามาดูตรงนี้ต่อเรามาเคลียร์พื้นกันดีกว่า เคลียร์พื้นออกมันจะได้แบบสวยๆไงบ้านก็ไม่สร้างนะจะสร้างฟาร์มซะดีเลยแต่ไม่ยอมสร้างบ้าน ผมว่ามัน โอ้โหโอ้โหว้าว กดออกทั้งหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวขุดมันแล้วจะเอาดินกลับไปถมทำไมล่ะ วางผิด ขุดผิดสิไม่ใช่วางผิดเป็นไม้เบอร์นี่แหละ โอเคได้ประมาณนี้ไปเอากระจกมาดีกว่า กระจก2 2ได้น่าจะให้พอนะผมว่าแต่น่าจะได้อยู่ ว่าเราจะใช้กระจกแบนแต่ว่าไม่ทันแล้ววางเป็นบล็อกก็ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไร โอเค ไม่พอผมว่า ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตรงนี้เปิดประตูเข้ามาก็เจอกับไปทำประตูเพิ่มก่อน มีประตูโอเคมีประตูอยู่ทำเพิ่ม โอเคเดินเข้ามา ปึ๊บตรงนี้วางกระจกแล้วก็วางเป็นไม้เบอร์2อัน นี่ผมทำอย่างนี้ดีกว่ากันพวก phantom เกิด โอเคทำอย่างนี้ ก็กระจกโอ้โหมีแต่อันเดียวเอง โอเคให้กระจกเพิ่มยังโอ้โหแล้วมาแค่นี้เอง โอเคตอนนี้ฝาของเราเสร็จแล้วที่ผมวางว่าตรงนี้จะได้เวลา AFK นานๆเนี่ยเดี๋ยว phantom มันจะเกิด โอเคผมจะลอง AFK ดูแล้วว่า1ชั่วโมงอ่ะ คือจะลอง test ดูด้วยว่า ผมว่ามันแบบเป็นผมทับ Data Pack Data Pack list โอเค แน่นอน ยังไม่ได้เอาเข้ามาครับโอเคผมไปทำการลง Data Pack ที่เรียบร้อยตอนแรกลงไปแล้วแต่ลืมแตกไฟล์ Data Pack ดีที่มันได้นั่งทำไปก่อนโอเคผมจะลอง AFK ดูว่าผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผม เอาเป็น ไอ้ดาโอวางงี้ไหม ปึ๊บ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 มันน่าจะสวยกว่านะ <laughs> มันจะกลายเป็นบ้านอยู่แล้วมันจะไม่ใช่ฟาร์มอยู่แล้ว ประมาณนี้กดออกดีกว่า จะลองดูสักแบบลองดูข้างหน้าที่มันจะสวยไหมคือถ้าเราเอาเป็นไม้ dark oak เป็นข้างบนอย่างเงี้ยมันเป็น โอเคตอนนี้ทำการตกแต่งเสร็จแล้วโอเคผมจะลอง AFK สักครึ่งชั่วโมงผมขอดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ สองทุ่ม 10 นาที สองทุ่ม40 นาทีเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอน สองทุ่ม 10 นาทีเราขอเก็บของดีๆก่อนเพราะว่า ของรกตัวหมดแล้วตอนนี้โอเค ปึ๊บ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  ผมขอทำการเอาพวกหินอย่างนี้มาเพื่อปลามันเข้าตัวไงผมจะได้รู้ว่า ไอ้ฟาร์มเนี้ยมันสามารถทำแบบ เราสามารถได้ปลาหรือว่าได้ของเยอะขนาดไหนกันแน่โอเค ซึ่งก็ต้องทำอย่างนี้จนถึง สองทุ่ม 40 ผมต้องปล่อยคอมมาอย่างนี้ก็ AFK เสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่าโอเคกลับมาแล้วผมทำการ AFK ไปแล้วเอาจริงไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงหรอกประมาณ40นาทีเพราะว่าตอนแรกผมจะครึ่งชั่วโมงแต่พอเห็นว่า อะไรนะเบ็ดมันก็จะพังแล้วก็เลยเอาต่อให้มันเสร็จไปเลยกันซึ่งผมบอกเลยนะว่าผมยังไม่ได้ดูของอะไรเห็นไหมตอนนี้ผมเลเวลที่4นะ ประมาณ40นาทีผมได้มา10ไม่ใช่10 9ประมาณ9เลเวลนะก็ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะโอเคเรามาดูของอะไรกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร1 2 3นี่ ได้สมุด enchant 2อันได้ฟาร์ม35สมุด enchant โอ้โหได้ดีนะBest Blast Protection โอเค อันนี้เป็น Fishing Rod Curse of Vanishing อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ Unbreaking 3ก็ได้ว้าว อุ้ยเย้ อู้ มี Protection 4 มีพันแล้วก็ อันสุดท้ายนี่สำหรับ อะไรนะหน้าไม้โอ้ก็ดีนะได้ Protection 4มาด้วยก็เป็นอะไรที่ดีมาก ซึ่งถ้าใครอยากได้ Data Pack อันนี้มันคือ Data Pack หรือบอกว่ามันคือ Data Pack ซึ่งแล้วอะไรอันนี้อะไรเนี่ย ใครอยากได้ก็หาโหลดได้ในที่เว็บไซต์วันนี้ดาทวีก็คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะก็เป็นอะไรที่คุ้มนะได้ Protection 4 มาเลยโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะก็แล้วก็ช่องแตงครับอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเขาด้วยโอเค ไปแล้วครับ